โลกอสไง
เออ โอ้โห
ยัง
มายัง จะได้เลือกคำ
ติดแอด
อันนี้ง่ายไปอะ
ยัดเข้ไข่มุก
<laughs> เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครล่ะสกายเลอร์อ้าว
สกายเลอร์ไอ้เหี้ยมันออกไอ้
อะไร
เรียบร้อย
สัตว์เอ้ย
วะ
เห็นชื่อไทยรูปเฮียอะไรน่ะ บี พี เอ็น พี เลยน่ะ
ก็รูปของมันไง
มันไม่ใช่รูปมัน
รูปมัน
กอกกูกอกลูกกูกอก
<laughs>
เขียนไม่ได้ละเขียนยากละ
หืม
ไม่มีใครสีดำอยู่ไหน ปึ้งปึ้ง
อะไรวะน่ะใช่เหรอวะใช่ Google Translate เหรอวะ
ถูกต้อง
อ้าว
อะไร
ไก่วะ
สกายเลอร์ ฮอลเกลอะไรวะ ทำไมชื่อเป็นกันวะ แม่งจอยและเล็บไอ้สัส
Horrible
แม่งโคตรมนุษย์เลเวลหนึ่งเลยไอ้ใจ
มึงอ่านได้ไง แล้วเลเวลหนึ่งคือใครวะ
เพจอะไรวะ เห็นที่มันส่งเพจนี้มาไง
อ๋อ
อุ้ย sorry
ทำไมทุกโลโก้ต้องเป็นสี่เหลี่ยมวะว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ต้องตอบยัง
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ไม่ มันต้องมีชื่อ มีสี มีสัญลักษณ์ โอ้โห
ฮะ
ชัดอยู่
ฮะ
ต้องเปิด reference นิดนึง มันเขียนอะไรล่ะ ดูดูมันเขียนอะไร <laughs> โลโก้ไงแน็กโลโก้
แอร์เมสเหรอวะ
แอร์เมสโลโก้เป็นไงวะ ถ้ามีชื่อนี้มากูก็ตอบไม่ได้นะวะ
อะไรอ่ะ
นี่นี่วาดวาดตัวประกอบด้วย
โลโก้อะไรอ่ะ
ไข่วะน่ะถือใส่เสื้อ
เฟซบุ๊กเหรอ
นี่ใส่เสื้อเป็นเป็นพนักงานเป็นพนักงาน
อ๋อรู้แล้วไอ้ควายเอ้ยกูก็โง่ตั้งนาน
ไหนตอบให้ชื่นใจหน่อย
Horizon Zero Dawn ไงเป็นตัว
โอ้
H กูจำได้
ย เตะบอลด้วย
อะไรวะแมนยูเหรอวะ
ฮอนโดไงฮอนโด ใช่เหรอวะ
โอ้ย
เตะบอลด้วยเหรอวะ
ฮอนโดมันเตะบอลตรงไหนวะ
มันมีนักบอลชื่อฮอนดะ
อืม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฮอนดะคือราวโดะไง
โอ้โหยากเลยทีนี้
กูรู้จักปะเนี่ย
รู้จักอยู่แต่ว่า
แต่มึงนึกภาพไม่ออกใช่ไหม
ใช่กูอะวาดยาก
มึงต้องเปิดภาพประกอบข้างๆไง
ก็ได้อยู่แหละเออ
ไหนขอสักหนึ่งลายเส้น
กูว่าได้อยู่
กลมๆอย่างนี้มีอยู่อันเดียว
โอ้ยากอ่ะ
เมอร์ เดสเบนซ์
ยากจริงนะเนี่ยทำไปเล่นไป
จริงอ่ะ ถ้าถ้าออดี้มันไม่ยากหน่อยใจ เฮ้ย มันคือโลโก้อะไร โพลเลอร์โพลเลอร์สะกดไงวะ ไม่ใช่แล้วถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ถูกก็ไม่ใช่ละ
เหี้ยอะไรวะ
โลโก้ที่เป็นรูปโลกมันก็ไม่ได้มีน้อยด้วย
เออ
ไม่เอ้ยได้อยู่นะ
<laughs> เอ๊ โอ้
ยู เอ็น คือเหี้ยอะไรวะ
มันอุนิมานี่ก็ชัดเจนแล้ว แต่ความจริงตรงนี้ต้องสีทองไง
อืมมันซองขอบขอบอ่ะ
เร็วพิมพ์ตามมาเลยเนี่ยที่มันกำลังเขียนน่ะ
<laughs>
ดูโทรศัพท์
ตากูแล้ว
สองคนมันมันขนาดนั้นเลย
อยากให้ฝรั่งเข้ามาสักสี่ห้าคนอย่างไร
สี่ห้าคนว่ากันทั้งคืนเลยนะกูบอกให้
แน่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 
ของกูกลัวรู้ชิบหายเลยว่ะ
เออให้มันรู้เถอะ
เฮ้ยผมรู้ละผมรู้ละเฮียรู้ละตอบเลย
เฮ้ยใจเย็น
ของเขียวมีไม่กี่อันหรอก
สีปุ๊บ
เขียวขนาดนี้ก็จบไปดิวะ
วาดไงวะ
Amazon ไงเฮีย อืม เฮ้ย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 
ไอ้สัตว์ตอบตอบอย่างไว เอ้ยใจเย็นดิ
เขาบอกกลัวเขารู้ไง
ก็ใช่ไง กูได้อันนี้กับอีกอันคือกุชชี่นะวะ
เขาต้องรับไปกูสเกซิโลฮิโร่จาเดนไลกีมีไลกีไลกีไลกี
ฮะ
สกิโล
จ๊กจ๊กจ๊ก
ชาโดไดสไลกีไลกี
น้องซียูไง the best
จือยุจือวี่ไอสัตว์
ซียูซีวีคือใคร
คนที่ชื่อซีอิ๊ว เขาชื่อจือวี่อ่านว่าจือวี่
ซือยุดิ
จือยุก็เรื่องของมึงแล้วกัน
มันอ่านว่าจิวยี่ยังไงวะ
<laughs> จูวี่
นี่ไงจิวยี่จือยุไง
มันภาษาจีน
โอ้โห ชัดเจนเสมอ
อ้าว
อืม มันวาดขนาดนี้มึงยัง Microsoft อีกเหรอ
ก็ Microsoft เปล่าวะ
Microsoft มันอีกโลโก้นึงไม่ใช่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
ถือว่าสนุกดี แต่ว่ากูว่าไอ้นี่สนุกกว่าอนิเมะสนุกกว่า
อะไรอะ มูวี่หนุกว่ะ
อนิเมะแม่งหนุกสุดแล้วว่ะ movie ก็หนุกดีแต่มันยากไอ้เหี้ย แฮร์รี่พอตเตอร์ and the Azkaban เนี่ยไอ้สัตว์ Prisoner of the Azkaban ชื่อแม่งอย่างยาว
อเวนเจอร์ อะไรนะ
Civil War อะ
เอา
อะไรวะดำๆขาว
ผิด
ๆไล่เอาอ่ะ ปิดไฟ ผีหายเปิดไฟผีโผล่ อะไรนะ
อะไรวะเรื่องอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะนะสตาร์บัค <laughs> มึงคิดได้ไงสตาร์บัค อเมซอน
เอ้ย ไม่ยากไม่ยาก
ใส่แว่นนี่รู้เลยเหรอ
ใช่แล้วไอ้เหี้ยตัวเหี้ยแล้วเนี่ยใส่แว่นด้วย
เฮ้ย
<laughs> ไม่รู้ได้ไง
ไอ้เหี้ยตอบได้ไงเอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยเกือบเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน ไอ้เหี้ยตอบได้ไงวะ ใส่แว่นรู้เลยเหรอ
รู้ไม่ยากไม่ยาก
แกสตองเหี้ยเหรอไอ้สัตว์
โอ้โหอันนี้เดี๋ยว
ได้ได้ได้
โอ้โหอย่าง easy อะลูกเอ้ย ไม่มีใคร เฟี้ยวเท่าแกสตองไม่มีใครเฟี้ยวเท่าแกสตอง
หืม
เหี้ย
ได้ยัง ชัดเจนไหม
เอาก็ถูกแล้ว
<laughs> มันจะไปถูกได้ไง กูจะไม่เขียนชื่อแบรนด์นะครับผม
ถูกแล้ววันเดอร์กาวไง
Underground มันจะสีนี้ได้ยังไงคุณ
จะเหงาจะจะมาจะมา
อ่ะหินหินให้เขาหน่อย
จะเอาดิ
หินได้ยัง
เฮ้ยใครเข้ามาใครครับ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  ใครครับเนี่ยใครครับ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเลิกอินเทอร์เน็ตเอ็กซ์โพเลอร์ไง
จะเหงามันจะเมามันจะนอนจะเอาดิ
นี่เอ๋โบเลอร์คุยอะไรวะ
นี่นี่
ใครมันส่งใครมันส่งบุ๊บดรอปในไลน์กลุ่มวะ
<laughs> ไอ้ที่ฉีกเสื้อนะ
เออเออ
ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ มันหาว่าได้ไงวะ
เออ ตอนแรกก็นึกว่าจะค่อยๆเปิด
กระชากเลย
มามาเข้ามา
เกมอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ในหมวดโลกอสไงปอนรู้จักป่ะ
กลัว
หมวดอะไรวะ
กลัวเขารู้อ่ะ
โลโก้เติม S มันต้องมี อี เอส ป่ะหรือมันโลโก้อย่างงี้เลยวะ
ถูกแล้ว
มันไม่ต้องมี อี เอส วะ แล้วทำไมฮีโร่ถึงมีอะไรวะน่ะ
ไม่มีมีแต่อีสัตว์ เอ้ยเดี๋ยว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 
มันคืออะไรวะ
ตกลงเราจะสุภาพไหมถ้าปอนมา
สุภาพคือแล้ว
เราจะไม่พูดคำหยาบ
เอ้าถูกเฉย
<laughs>
ใช่เหรอมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
อะไรอ่ะ ใช่เหรอ
สุภาพคือเราจะไม่พูดคำหยาบกันด้วย
มันไม่น่าจะใช่เบอร์เกอร์คิงหรอก
ก็ลองดูว่าจะ
เอ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
บอกว่า
มันเป็นหมวดโลโก้
ก็โลกอสไง
โลกอส
เออ
คืออะไร
ถ้าจะเหงาไม่ต้องเหงาไม่ได้มาถ้าจะมาเอาดิ
อะไรอะไร
เออเฮียรู้แล้วไอ้สัตว์
อ้าวนี่ไงก็หยาบเลยเริ่มมา
พี่ผู้กองครับไง
พี่ผู้กองครับ
เฮ้ย
เขียวเขียว
เขียวๆมีไม่กี่อันหรอก
หลายอันอยู่
เอไอ เอสเลย
เอ ไอ เอส จะมีเหรอฝรั่งไม่มี เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเขียนผิด
มึงกลัวเขารู้อ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะแค่เขียวก็ขีดเนี่ยนะ
แม่งกลัว กลัวเขารู้ใช่ไหมแสดงว่าเราแบบเราเราเก่งแล้วนะ
ไม่ยาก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 
ใครแก๊สตองวะ
ไม่รู้เหรอว่าใครแกสองไอ้เหี้ยกลัวเขารู้ไอ้ลาด
<laughs>
ถมไปก่อนหนึ่งทีสีอะไรเนี่ยมันคือสี
ผมมีไม่กี่อย่างหรอก
สีขาวใช่ไหม อย่างนี้ปึ๊บ
ไอ้ยมันพิมพ์พอหัดไม่ได้เว้ยมันเขียนว่า official พิเศษ
<laughs> ก็ไม่ได้อะโป๊อะ
อะไรวะ
เฮ้ย รู้ได้ไง
<laughs> โคตรง่ายเลยสัตว์
เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็น
กำลังมาแรงเรียบร้อย
เคย
เอ้ย ไอ้สัส
<laughs> อย่างง่ายอ่ะ
อะไรวะ
ที่เราที่เราดูกันวันนั้นไง
เออที่เรา <laughs> ตาพี่ตะบันดูกันน่ะ
เออ
มันคืออะไรมันคืออะไรนึกดี
เออเขากำลังครองโลกอยู่ด้วยช่วงนี้
ๆที่เราดู challenge อะไรนะชื่อว่าอะไรนะ
<laughs>
challenge อะไรวะ When my heart got oops ไง
กอสบูมเนี่ย
เจนเนี่ยเจน
oops oops
and do the switch
<laughs> ไอ้เหี้ยแจ็คสันนั่นแหละ
ตื่นเลยเฮีย ใครแม่งปลุกกูว่ากูกำลังจะหลับเลยสัตว์
มึงหลับไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยกลัวเขารู้ว่ะไอ้สัตว์
เอาจริงๆแม่งก็รู้กันทุกคนแหละ เท่าที่เท่าที่วาดมาเนี่ย
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยทำไมโค้งมามึงตอบได้เลยวะ
มันไวไปปะวะ
ไอ้เหี้ยมันบิดไม่ได้เลยมันมีแค่นั้นอ่ะ
<laughs>
ถ้าเป็นกูกูจะวาดรองเท้าก่อนแล้วค่อยเติมโลโก้ตอนสุดท้าย
ไอ้เหี้ยไม่ถึงกับลั่นครับว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกลัวเขารู้ไอ้สัตว์เด้อ
เฮ้ยคาร่ามาแล้ว
เฮ้ยใครเข้ามาคาร่า
คาร่ามาแล้วคาร่าเดลวีน
ให้กายไปก่อนคาร่า
อันนี้แม่งก็ไม่ยากนี่หว่า
Hello bro
ก็ไม่ยากเลยสีแดงมางี้ก็
ผมแดง
แดงมาเรียบร้อยคาร่าไปแล้ว
เรียบร้อย
สีแดงมันไม่ยากหรอก
จริงก็ตอบไปเลยแมคโดนัลล์ พิซซ่าฮัทอะเรดดิก เอ๊ะ
อืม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 
ไม่คุ้น ทำไมรู้อ่ะ
ไม่ โลโก้ไม่งอย่างง่ายอ่ะ
<laughs>
เหี้ยอะไรวะ
ใช่เหรอ
โอ้โห เอ้ยอย่าคิดเยอะ
ห่วยเอ้ย
<laughs> ไม่ต้องเขียนชื่อแบรนด์ก็ได้นะวะ
หมวดคนปัญญาอ่อนด้วย
เออ
วาดเป็นตัวต่อดิบอสจะได้ไม่รู้
เออเราต้อง
ถ้าไม่แน็กตอบได้ว่าตัว L ตัวแรกมันตอบได้เลยวะ
แอลอี
โอ้โห
ไง
ถ้ามาขนาดนี้แล้วเราก็
L E อาจจะเป็นไลก้าก็ได้นะวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกลัวเขารู้ใช่ไหม
ผมรอพิมพ์เลยผมรอพิมพ์เลยผมรอพิมพ์เลย
ไอ้เหี้ยกลัวเขารู้ใช่ไหมเลยสัตว์ กูว่าขึ้นมารู้เลยอะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยรู้
เอ้า ไม่ใช่เหรอ
กูว่ารู้ไอ้สัตว์
ทำไม YouTube ไม่ใช่วะ
อะไรวะ
กูว่ารู้ไอ้เหี้ย
สีแดงเหรอ มาละ
ไหนๆขอบมาแล้วเหรอ
<laughs>
เฮ้ย
อย่าเขียนชื่อนี้มันคืออะไรวะ ทำไมพี่ผู้กองตอบได้วะ
เหี้ยอะไรวะ
มันต้องเขียนชื่อเหรออันนี้
เอ็ม ที วี แน่นอน
เหี้ยกลัวเขารู้ใช่ไหมเลยสัตว์
<laughs> แล้วทำไมกูไม่รู้
ใช่ยัง
โอ้มันชัดขนาดนี้เอ้ย
สีแดงขึ้นต้นด้วยตัว M เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ มึงไม่รู้จริงเหรอวะไอ้สัตว์
ไม่ใช่แม็กซิมเหรอวะ
เฮ้ยอะไรวะ
มา
โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยนั้นตอบได้ไง
ไอ้เหี้ยมันง่าย
มันแดงขาวไง
ทำไมกูตอบไม่ได้
แดงขาวแล้วมันทรงสี่เหลี่ยมนี้เหี้ยมีไม่กี่อันหรอก
ตื้อตื้อ
กลัวเขารู้
ของกูอย่างยาก
ไม่ยากหรอก
ยากจริง
มันต้องแบบโลโก้ที่เราไม่ค่อยรู้จักกันหรอ
ยาก วาดยากหรือว่าทายยาก
ทายง่ายเลยแหละ หืม มันต้องเขียนนะมันจำใจจะต้องเขียนแหละ
อะไรวะ เท
โอ้โห
เฮ้ย
พี่ผู้กองตอบอย่างเร็ว
เอ ถึง Z คืออะไรวะ
พี่ผู้กองตอบเร็วไปเปล่าพี่ผู้กอง แค่นี้พอ
ใช่เหรอ
ใครๆก็รู้จัก
หน้ายิ้มหน้ายิ้มคิดดี
อ้าว
ตอนแรกจะวาดกาแฟเมซอน
ไอ้สัตว์คิดเยอะไปไง
แต่มันได้สองอันด้วยอเมซอนอ่ะมันได้นี่นี่ทั้ง
เออ แต่
เออ
แต่อเมซอนหนังสือมันดังกว่าไง
โอ้แต่อเมซอนแม่งวาดหนักกว่ามันต้องวาดนกแก้วด้วย
อเมซอนคือหนังสือเหรอวะ
เออกูน่าจะวาดแบบนกแก้วก็พอวะ
อเมซอนที่กูคิดไม่ใช่หนังสือนะเว้ย
รู้ว่ะ <laughs> กลัวเขารู้จริง
สีน้ำเงินอย่างเงี้ย
เออ
น้ำเงิน
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแดงน้ำเงินแม่งอย่างรู้อ่ะ
ไอ้ยี่พี่ผู้กองไม่รู้ได้ไง
ไม่รู้คืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันปาดมาขนาดนี้แล้ว พี่ผู้กอง
อ๋อ
นายฮี
ไอ้เหี้ยไวไว้แมตช์นี้แม่งไวด้วย
โชว์ศักยภาพเลยพี่ผู้กอง
ใครจะดึกมา
เดี๋ยวนะดูรูปแป๊บ
ใครมันส่งเซกิโร่มาวะ ฟิกมา
โอ้โห
ชอบชอบใครฟิกมา
ว้า แค่ตัวเดียวน่าจะรู้เลยมั้ง
แพง
อย่าเขียนตัวหนังสือดิโอ้โห
ไม่รู้หรอก โอ้โห
มึงวาดมิกกี้เมาส์มาก็ได้ ไอ้สัตว์เอ้ย
ก็มันเป็นโลโกสไอ้สัส
ก็วาดมิกกี้เมาส์มาก่อน
ก็เขาให้วาดโลโกอสอ่ะ
หรือนี่ก็ได้วาดปราสาทมันก็ได้ปราสาทมัน
เออ
โอ้โหประสาทอย่างยาก
ศาสตร์ ศาสตร์แดกกันดิ
งือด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 ือ
โอ้โห กลัวเขารู้ชิบหายเลย
อามาซอน
วาดยังไง วาดยังไงดีวะ
ๆมันยากนะเว้ยว่ายังไงให้เขาไม่รู้
วาดแบบวาดแบบยังไงที่ไม่ต้องเขียนชื่อมันนะนะ มาแล้วศูนย์แปดเก้าหนึ่ง
ใครอ่ะ
คนไทยแน่นอน
ไฮ สีชมพูอ่ะ
ธนาคารออมสินเหรอวะ
ไม่มีของไทยเฮ้ยอ่ะแล้วมันฝนแล้ว เอ็ม ที วี ก็มา เฮ้ย
อะไรวะ
ออกแม่งเลยทำไมเขาชอบออกกัน Rockstar มาแล้วครับผมมาแล้ว
จีน เอ้ยรู้ได้ไง
มันต้องรู้อยู่แล้วเปล่าขึ้นมาอย่างเงี้ย
อะไรวะ
อืม
อืมดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
ดูดีๆนี่นี่เขาเขาไล่เฉดอยู่
ไล่เฉดให้อยู่
ไม่ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริง
รู้
รู้ดิ
อะไรวะ
ดีดูดี
<laughs> เขียนเขียนชื่อเขียนชื่อ
<laughs>
เขียนชื่อเขียนชื่อ ไอ้สัสก็อุตส่าห์เขียนชื่อให้นะเว้ย
ๆนี่ไม่รู้ได้ไงวะ
เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยกลัวเขารู้ใช่ไหม
ง่ายแต่ฮาเลยวะครับ มีหมดอะไรแปลกๆกว่านี้อีกไหมแบบไม่เอาซ้ำๆอ่ะ
เฮ้ย
อืม
อะอะไรวะน่ะ แม่งไม่ได้วาดโลกอสแล้วอย่างเงี้ย
อะไรวะ
ว่าต้องวาดโลโก้หน่อย
ฮะ
กลัวเขารู้ชิบหายเลยว่ะสัตว์เอ้ย
โอ้โห ได้ปะเนี่ย
มันเขียนยังไงวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยวาดปลาหมึกทำควยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ย
ทำไมเขียนไม่ถูกอ่ะ
คิดดีๆคิดดีๆมา
โอ้มีเอสด้วยไอ้สัตว์
masterpiece ไง
มันต้องวาดบรรยากาศร้านนิดนึง
มาตามผมแล้วมา โอ้ยเย้ย แม่งง่ายเกินไปไอ้สัตว์
ใครตอบอลาดินอาดิดาสวะ
อลาดินเนี่ย
ป๊าบ
<laughs> สี่เหลี่ยมมาครับ
สี่เหลี่ยมดำแบบนี้มีไม่กี่อย่างหรอกจริง
ครับเอ้ย
สี่เหลี่ยมดำแบบนี้เหรอ
กลับก่อนครับกลับก่อน ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบ
อะไรอ่ะ
งองู
อ่า
เรียบร้อย
หืม
New Balance ชัดเจนอยู่
อะไรอ่ะชัดเจนตรงไหนวะเนี่ย
ชัดเจนอยู่
อะไรวะ
ชัดเจนยังไงวะ
ตอบเลย มันจบแล้วมันไม่มีต่อแล้วอ๋อมีเหรอ นี่เขียนเขียนชื่อเต็มให้ <laughs> ใจดีชิบหาย <laughs> กดหินมาก็ได้กดหินมา
ใช่เหรอ โอ้โหมึงตอบได้ไงวะ
เน
เอ้า
ไม่ใช่
ก็ Nintendo ไง
มันเขียนแล้วว่าเนติดอลคืออะไรวะ
กูเขียนเน็ตไอดอลเลย
เน็ตไอดอลอ่ะ
โอ้โหมัน
โอ้โห
Netflix ยังไงวะน่ะ
ก็มันตัวเอ็น
ไอ้เหี้ยกูตอบนกแลได้ดิสัตว์ถ้าตัวเองเหมือนกันน่ะ
มันโลโก้มันสีแดงตัวเอ็นไง
น้ำตาลนั่นน่ะ
โอ้โห
แดงไม่ใช่เหรอ
จะทำยังไงดีไม่ให้เขารู้
อย่าเขียนชื่อออกมา
<laughs> ก็โลโก้มันก็ต้องเขียนชื่อเอาไว้สัตว์
โลโก้แบบไม่มีชื่อไง
เอาเป็นโลโก้แต่ไม่มีชื่อไง
หรือเอาแต่สีมันมาก็ได้นี่คืออะไร
โอ้โลโก้แต่ไม่มีชื่ออย่างง่ายอันเนี้ย
ก็ง่ายเหมือนกันเหรอวะ
เดี๋ยวดูนะพอลงสีเนี้ยปั๊บทุกคนจะรู้เลยว่า
อ่ะจัดมากูตอบแมคโดนัลล์ไปก่อนเลยสัสนั่นไง
อ๋อ
โอ้โห ทำไมมึงตอบแมคโดนัลล์รอไว้สัตว์
ก็เหี้ยมันสีแดงมาก่อนแล้วอ่ะ
เขียนยังไง
มึงวาดไอ้โดนัลล์ตัวตลกก็ได้
โอ้โหฝีมือดีเหลือเกิน
ขอรู้ใช่ไหม ไหนๆหาห้องใหม่ดิ
หาห้องใหม่
หาห้องแปลกๆที่เรา